สวัสดีครับวันนี้ก็ได้มาเยี่ยมลูกค้านะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับผมก็
สวัสดีครับ
เหมือนเดิมเช่นเคยนะฮะกว่าจะได้มาเยี่ยมเนาะ
ครับก็หลาย
หลังจากโควิดหลายปี 2 ปีละนะครับก็เพิ่งได้เริ่มไล่ออกเยี่ยมลูกค้าทุกคนเพื่อมาสร้างความมั่นใจนะครับวันนี้ก็คือมาอยู่ที่แปลง
โควิด
ของเฮียโต้งนะครับอยู่ที่
ชื่อ อำเภอกาบอำนวย
อำเภอกาดอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับก็ห่างจากอากาศอำนวยประมาณกี่กิโลครับถ้ามาสวนนี้
สกลนครครับ ประมาณ 10 กิโล
10 กิโลนะครับก็มีทั้งคุณนายอยู่ด้วยนะครับแล้วก็พี่ชายเนาะที่ดูแลสวนนะฮะก็แปลงนี้ปลูกไปเท่าไหร่ครับประมาณ
ไม่ใช่ ประมาณ300กว่าต้น
ครับเราก็มาให้ความมั่นใจนะครับว่ายังไงก็คือแม้ว่าผมอาจจะช่วงนี้ไม่ได้ออกคลิปเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่เรื่องโควิดด้วยนะครับก็ save ทุกทาง save ลูกค้าด้วย
ใช่ครับ
นะครับเมื่อมีโอกาสวันหยุดก็เริ่มไล่เยี่ยมลูกค้าทุกแปลงนะครับเพื่อว่าปลูกไปแล้วเป็นยังไงนะครับเราก็จะได้บริษัทจะได้ติดตามเพราะว่าปีหน้าเนี่ยนะครับ เป็นปีที่จะเริ่มต้นที่เราจะขึ้นทะเบียนแปลงปลูกให้กับลูกค้านะครับของบริษัทมู่เนี่ยคือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับเราก็จะเริ่มไล่ขอเอกสารต่างๆจากทางลูกค้านะครับถ้าผมไปเยี่ยมแปลงไม่ได้ทั่วถึงของลูกค้าหลายๆคนก็โทรประสานมาเบอร์โทรผมได้นะครับบางทีลูกค้ามันเยอะเนาะ
ครับ
เราก็จะได้จัดคิวในการดูแลลูกค้าไม่ใช่ว่าปลูกไปแล้วทิ้งกันไปเลยนะครับ <laughs> อยากปลูกแล้วไอ้สุดท้ายคนดูแลจะมีกำลังใจหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะฮะการดูแลก็ดูแลให้เต็มที่ครับ บริษัทเรายินดีรับซื้อกลับคืนทั้งหมดนะครับการซื้อกลับคืนเรื่องของตลาดเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับเรามีตลาดอยู่แล้วในเรื่องของไม้ก็เป็นเรื่องปกติที่ต้องอาศัยเวลาหน่อยเนาะการปลูกไม้แต่ผมเห็นแปลงนี้300
ครับ
กว่าต้นเนาะ
ตอนแรกก็ต้น
นะครับก็เริ่มสวยงามนะฮะก็มีการปลูกพืชแบบผสมผสานนะครับปลูก กล้วยแซมนะครับก็ให้ผลผลิตแล้วก็ช่วยในเรื่องของน้ำนะฮะช่วงหน้าแล้งนะฮะกล้วยแปลงใหญ่ๆเช่นแปลงของพ่อเลี้ยงคิดลำพูนท่านก็ปลูกกล้วยหอมทองนะฮะแล้วก็คุณพิสิทธิ์นะครับอยู่ที่ลำปางก็ส่วนใหญ่เขาจะปลูกกล้วย
ใช่ ครับ ดู คลิปอยู่
ใช่ไหมฮะ
แกปลูกเยอะมาก
เยอะเยอะครับแล้วก็จะมีแปลงของพี่สนอนะครับที่ผมก็ยังไม่ได้ไปเยี่ยมที่แกเพิ่งลงไป20,000 ต้นนะฮะ20,000 กว่าต้นที่200
ครับ
ไร่ของท่าน นะฮะก็นั้นก็อยู่ที่เพชรบูรณ์ นะฮะก็จะเริ่มไล่ออกเยี่ยมลูกค้าทุกคนแล้วฮะจะซื้อต้นไม้หนึ่งต้นเราก็ต้องออกไปเยี่ยมเพราะเราต้อง recheck ตัวจำนวนต้นไม้ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนไปแล้วแต่สิ่งหนึ่งคือเป็นห่วงก็คือเรื่องของกล้าเถื่อนเยอะครับทุกวันนี้ก็อยากให้เกษตรกรและผู้สนใจปลูกเนี่ย คำนึงถึงข้อกฎหมายด้วยนะครับต้นไม้ที่ไปซื้อกล้าเถื่อนมาคือเน้นการขายกล้าอย่างเดียวประเด็นก็คือมันไม่มีเอกสารคุมตั้งแต่ต้นทาง นะฮะไม่มีแหล่งที่มาที่ไปคุณก็ขึ้นทะเบียนแปลงปลูกไม่ได้ละตัวนั้นเป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นอย่างเช่นของบริษัทเราเนี่ยก็อุ่นใจหน่อยในเรื่องของต้นกล้าแม้ว่าราคามันตามท้องตลาดมันก็ ราคาก็ถือว่าสูงไหมก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของราคาต้นกล้าฮะเราก็พอเลี้ยงดูแลพนักงาน คือจุดประสงค์ของบริษัทเนี่ยเราไม่ได้เน้นที่ตัวขายกล้า นะครับเราเน้นที่ทำยังไงเราถึงจะมีไม้ที่ส่งออกให้กับเกษตรกรคือตลาดเรามีรองรับอยู่แล้ว ไม้ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เนี่ยออกจากเวียดนามเนี่ยก็แทบจะไม่มีนะฮะมันโตไม่ทัน <laughs> เพราะไม้เนี่ยครั้งหนึ่งกว่าจะปลูกได้ผลผลิตเนี่ยโอ้โหรอเป็น10 ปีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของทั่วไปนะฮะนั่นแหละคือความเป็นห่วงครับที่ออกมาเยี่ยมเนี่ยผมอยากให้ความมั่นใจ
ใช่
บางทีเกษตรกรหลายๆคนก็ความเป็นกังวลอะไรว่าปลูกไปแล้วตลาดใครจะรับซื้อหลอกกันไหมต้นตะกูใช่ไหมฮะให้มีแนวความคิดว่ายังไงต้นไม้พยุงเนี่ยเราก็ต้องศึกษาก่อนว่าโอตัวข้อกฎหมายมันเป็นยังไงซื้อกล้าทำไมต้องซื้อกล้าที่มีเอกสารควบคุม
อันนี้จริง
คนที่ขายกล้าก็ต้องถ้าจะขายก็คือคุณจะต้องได้รับการขึ้นทะเบียนไว้ตั้งแต่ตอนต้นคุณจะไปหวังเลยว่าพวกที่ขายกล้าเถื่อนนะฮะขายได้แต่ว่าสุดท้ายคุณจะซื้อเขาไหมปลูกไปแล้วเนี่ย จะมายัดให้บริษัทซื้อก็เราไม่ทำผิดกฎหมายอยู่แล้ว เราก็ต้องถามกันว่าเอกสารต้นขั้วเป็นยังไงขึ้นทะเบียนตั้งแต่เมื่อไหร่ จริงไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไล่รีเช็คหมดเลยแล้วก็การปลูกเนี่ยควรไปปลูกในบนพื้นที่ดินกรรมสิทธิ์ของตัวเองทำไมเราไม่เล่นตัวไม้พยุงไทยว่ามันอาศัยเวลานานเกินไปอะนะครับ
ใช่มัน
ประเด็นหลักเลยพยุงไทยเนี่ยปลูกไปแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ต้องไปซื้อกล้าหรอกครับไปขอได้จากป่าไม้ประมาณ25 ปีขึ้นไปนะฮะตัวพยุงไทย25 ปี30 ปีเนี่ยกฎหมายเขาก็แก้มาตรา7ให้ปลูกนะครับปลูกในที่ดินกรรมสิทธิ์ไปขอติดต่อ รับกล้าฟรีเลย
คนเขาปลูก คนเขาปลูกแต่มันโตช้า
แต่ประเด็นก็คือ โตช้าแล้วทีนี้จะส่งออกได้ไหมกฎหมายยังไม่ได้แก้นะติดมติครม. 51นะฮะห้ามส่งออก ไม้ที่เป็นไม้ท่อนทำจากไม้พยุงไทยเนี่ยส่งออกนอกประเทศไม่ได้นะเพราะมันไม่ได้แก้ข้อนั้นนอกจากจะมีการแก้ มติครม. 51ก่อนที่อนุญาตให้ส่งออกได้
ใช่
ประเด็นมันอยู่ตรงนั้น นี้การเล่นพยุงไทยเราก็เลยมาหันว่าอ่ะอย่างน้อยก็เราก็ปลูกพยุงสายพันธุ์จีนที่มันเป็นราคาติดท็อป 10 อยู่แล้วนะครับแต่มันมีลูกค้าหลายๆคนที่โทรมาอาจารย์มีไม้พยุงสายพันธุ์ไหหลำตัวนี้ต้นโตขนาดเป็น ปลูกมา10 ปีแล้วสิ่งที่เราต้องถามก็คือท่านมีเอกสารที่
มันเออ
ถูกต้องไหมตั้งแต่ตอนแรกที่ท่านเอานำเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่จริงไหมฮะ
มันเป็นไปไม่ได้เนาะเพราะว่า 10 ปีไม้มันจะมาจากไหน
ไม้มาจากไหนเขาต้องถามต้นขั้วก่อนเนี่ยไหมฮะคุณเอาเข้ามาได้ยังไงเพราะไม้พวกนี้เป็นไม้ที่ติดในบัญชี2ไซเตสเราต้องศึกษาไม้ก่อนมันไม่เหมือนประดู่เหมือนสักนะฮะปลูกได้เลย
ครับ
อันนี้มันไม่ได้อยู่ใน list รายการของไม้ที่ติดในบัญชีแต่ถ้าเราจะปลูกไม้ที่ติดในบัญชีถามว่ามันมีราคาเนี่ย ประเด็นถ้า ถ้าปลูกไปแล้วเนี่ยโอเคถ้าทุกคนบอกว่าไปซื้อกล้าเถื่อนมาก็ได้ถ้าปลูกแล้วตัดสร้างบ้านเองเนี่ยไม่มีปัญหา
ครับ
จริงไหมฮะแต่ถ้าจะขายบริษัทเราต้องถามหาเอกสารละอย่างเช่นปีหน้ามาเนี่ยผมก็ต้องมาที่สวนของเฮียละของเฮียกับเจ๊ของพี่แล้วว่าโอเคผมขอเอกสารสำเนาโฉนดเนาะ
ครับ
ประกอบกับเอกสารหลักฐานที่ซื้อต้นกล้าพันธุ์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่กับกรมวิชาการเกษตรอย่างเงี้ยครับมันก็ประกอบกันการแจ้งขึ้นทะเบียนนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมีองค์ประกอบหมด นะบางทีเราจะเข้าตัดไม้เนี่ยนะครับใน10 ปีถ้าปลูกกล้าเถื่อนเนี่ยคุณไม่มีเอกสารคุณจะขออนุญาตตัดยังไงถ้าตัดใช้ในประเทศเนี่ยไม่มีปัญหา
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ประเด็นก็คือตลาดเราอยู่ต่างประเทศตอนนี้ขนาดไม้อยู่เวียดนามเนี่ยส่งออกก็ยังไม่พอเลยนะครับบอก เฮียเจียงอยู่เวียดนามบอกไทยเริ่มได้ผลผลิตหรือยังเราก็ต้องตอบว่าเพิ่งปลูกกันจริงไหมฮะ
ใช่ครับ
บางคนไม่เข้าใจครับบางคนบอกเอ้ยถ้างั้นก็รอให้บริษัทขายไม้ก่อนก็ได้ประมาณนั้นครับก็
มัน เพราะว่า ไม้ก่อนจะโตมันก็ต้องใช้เวลาเนาะ
ครับครับใช่ใช่ใช่
ซึ่งที่บริษัทให้ปลูกนี่ประมาณ2-3 ปีเนาะที่ปกติ
ใช่ครับใช่ครับเพิ่งทำเอกสารกันถูกต้องมาก็ประมาณเข้าปีที่3ครับเข้าปีที่ 3ปีที่3ปีนี้
ใช่ ก็ต้องรอเวลาปลูก10 ปีอ้าวไม้มาจากไหน
ใช่ ประเด็นสำคัญคือตอนนี้ผมว่าแปลงของเฮียสมมติ300ต้นนะครับมูลค่ามหาศาลนะฮะใน10 กว่าปีแต่ต้นไม้มันโตไม่เท่ากันทุกต้นนะ
<laughs> ใช่ใช่
บางทีเราก็ต้องเลือกขนาดตัดจริงไหมฮะเราไม่สามารถที่ตัดพร้อมกันทั้งหมดได้แต่ถ้าต้นไหนที่สมบูรณ์พร้อมได้ขนาดปั๊บเราก็ตัดออกเลยอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
มันก็ประเด็นสำคัญแล้วก็การออกติดตามเยี่ยมลูกค้าเนี่ยนะครับควรให้ความสำคัญ ต่อไปเนี่ยรับรองพ่อค้าเนี่ยเข้ามาเยอะแน่ขอแต่เรามีเอกสารไว้ก่อนนะฮะ
ใช่
อย่างน้อยๆก็ให้อุ่นใจว่าบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เราซื้อคืนที่มาวันนี้นะฮะ เราไม่ใช่ ขายกล้าอย่างเดียว เนี่ยไหมฮะบางคนในขายกล้ายังขายกล้าเถื่อนนะถูกๆครับตามอินเทอร์เน็ตอย่าไปซื้อเลยครับเรื่องอันตรายเกิดขึ้นแน่นอนในอนาคต นะครับแล้วจะมาบีบให้บริษัทซื้อเนี่ยถ้าไม่มีเอกสารเราก็ซื้อไม่ได้ใครจะไปเล่นทำผิดกฎหมายจริงไหมฮะแค่ขนออกจากแปลงก็
ใช่มันมีที่ไปที่มาใช่ไหมครับ ผิดกฎหมายแล้ว
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ล่อเราแล้วครับจริงไหมฮะมีกระบวนการแจ้งตัดแจ้งปลูกอะไร
ทักว่ามีคนทักว่าปลูกแล้วเดี๋ยวต้องขออนุญาตตัดด้วยนะ
ถูกต้องครับ คือหนึ่งเขาก็จะถามว่าต้นไม้ไม่ใช่สายพันธุ์บ้านเรา
ใช่
มีการนำเข้ามาเมื่อไหร่ เอกสารขึ้นทะเบียนไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับหมายเลขการขึ้นทะเบียนอะไรมีเอกสารแล้วเราทำเพื่อการค้าประมาณกี่ต้นทำพ่อแม่พันธุ์กี่ต้นตัวเนี้ยมันต้องมีเอกสารคุมหมดเพราะฉะนั้นก็ให้ความอุ่นใจนะครับให้ความอุ่นใจเฮียกับเจ๊กับพี่ด้วยว่าโอเคละต้นไม้300ต้นเนี่ยขอให้มีต้นไม้ได้ขนาดให้เราเถอะไม่ต้องให้ท่านโทรหาเราหรอกบางทีเรามาถึงแปลงแล้วล่ะนะฮะเรามาถึงแปลงเราจะมาเอาต้นไม้นั่นแหละมีต้นไม้ให้เราหรือเปล่าแค่นั้นเองหลายๆคนก็บอกเอ้ยปลูกไปแล้ว เขาจะมารับซื้อหรือเปล่านะครับบอกเลย มีไม้ให้ผมไหมนะตอนนี้เราทำไมยังรับซื้อมันไม้เพิ่งปลูกไปประมาณ2 ปี 3 ปีจริงไหมฮะมันก็ยังไม่ได้ขนาดนะครับ
ใช่ มันไม่ขนาด
ถ้าไม่งั้นก็โอเค ใครที่คิดเร็วก็เราก็มาอยู่แถวหน้า แต่คนคิดช้าก็ไปอยู่แถวหลังครับเขาปลูกสำเร็จก่อนขายก่อนแล้วค่อยปลูกตามเราก็ได้แต่มันไม่ใช่ปลูกแบบนี้พรุ่งนี้ต้องตัดได้จริงไหมฮะ
ใช่
ใช่ครับ
มันต้องรอใช้อาศัยระยะเวลา
ไอ้ระยะเวลาการปลูกเนี่ยกว่าจะเอาใจเขากลัวเขาจะฟื้นขึ้นมาได้เนี่ย
โอ้โหมัน
ไม่ใช่ง่าย
ครับเรื่องการดูแลต้นไม้แต่ผมมองว่า มันก็เป็นสิ่งที่คุ้มค่า
ๆใช่
ในเรื่องของการลงทุน
แต่พอมันขึ้นมาแค่นี้ก็ภูมิใจนะครับ
ครับใช่ใช่
เป็นสิ่งที่ภูมิใจมาก
ผมเองก็ว่าก็สวยงามมีทั้งบ่อปลานะฮะมีปลูกแบบพืชแบบผสมผสานนะฮะ
ใช่ครับ
ใช่
ก็
เราก็ติดชุมชนด้วย <laughs> แต่ก็พยายาม
นี่ครับข้างโรงเรียน
ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์
ครับหลายๆคนก็บอกว่าเราบ้านะว่าไอ้ปลูกมาทำอะไรไม่ขายให้ใครเนี่ย
ใช่ครับ อ่าจริงๆ
ยิ่งคนคิดอย่างนี้ไอ้พวก
ครูในโรงเรียนยังเดินมาถามเลยทำอะไรกัน
เขาว่าอยู่
ทำอะไรกัน
ปลูกอะไรนี่กินได้เลยนี่
บางคน บางคนเขาต้องคิดว่าบ้านเราก็ชอบปลูกแบบพืชผักสวนครัวนะผมขนาดข้างบ้านผมนะผมปลูกทุกต้นผมยิงระยะเมตรเลยนะฮะเมตร2 เมตรผมใส่มีพื้นที่ว่างเท่าไหร่ผมก็ปลูกไป
คนนี้ก็เริ่มปลูกแบบตรงไหนว่างก็จะใส่อย่างเดียวเลย
ต่อไปเนี่ยคนลูกหลานเราไม่ได้แย่งตัวพื้นขายพื้นที่ดินนะฮะแต่ไม้เมื่อเป็นราคาเนี่ยแย่งไม้กันละ บนพื้นที่ดิน ขนาดที่นาเดี๋ยวนี้ผมเนี่ยปลูกที่นาผมเนี่ย ผมปลูกไม้หมดเลยครับไม่ปลูกข้าวข้าวซื้อกินครับ
อ่า
นะฮะข้าวก็ไม่เป็นราคาเห็นไหมเกษตรกรอ่ะ
ข้าวไม่เป็นราคาทำไปก็ขาดทุน
ใช่
ทำไปก็ขาด
ประเด็นก็คือถ้าเล่นในเรื่องของ พืชผักอะไรต่างๆเนี่ยอ่ะคนก็ปลูกเยอะเก็บเกี่ยวได้ทุกวันอย่างเช่นยางพาราทำไมราคาตกกรีดวันนี้พรุ่งนี้ก็กรีดได้อีก ไอ้พวกนี้แต่ไม้เนี่ยมันเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปไง ใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่ะขุดที่หนึ่งในหมดแล้วครับมันไม่ได้ขึ้นมาโตนะขายต้นหนึ่งเนี่ยไปแล้วครับเริ่มใหม่แล้วฮะไอ้ไป10 กว่าปีเพราะฉะนั้น
รีใหม่
อายุเราชั่วอายุเราครั้งหนึ่งก็ได้ขายไม้สัก2 รุ่นก็ยังดีใช่ไหม เกษตรกรก็เหมือนกันนะครับคนเปลี่ยนไอเดียบางทีปลูกมันสำปะหลังมาแล้ว10 ปีก็ยังไม่รวยราคาตกผลผลิตออกเยอะข้าวอย่างเงี้ยฮะ แต่ทำไมเราไม่ปลูกไม้แซม
แต่ก่อนตรงนี้ก็ทำข้าวนะตรงหลังสระแต่คือทำแล้วทำก็ขาดทุนทำก็ขาดทุนเหนื่อยเปล่าก็เลย
ครับครับ
ตัดสินใจลอกทำออก
นี่แหละเราสิ่งผมว่า
ไว้เลี้ยงปลานะไว้ให้น้ำขึ้นมา
ต้นไม้พวกนี้เชื่อไหมฮะคนแถวนี้เขาว่าเรากำลังทำอะไรแต่วันหนึ่งอีก10 ปีถัดไปเขาจะบอกเฮ้ย ทำไมเขาได้ขายไม้กันละ
ทำไมไม่บอก
คนรวยคนรวยมันจะคิดอีกแบบหนึ่งไหมฮะเขาลง
ทำไมไม่ ทำไมไม่บอกกันแบบนั้นนะเออ
คนถ้า
เขาถามอยู่นะเขาถามว่า
แต่ตอนนี้เขาก็ว่าเหมือนพี่ว่านั่นแหละครับเขาบอกว่าบ้าหรือเปล่ามาปลูกไม้อย่างนี้
ครับครับ ก็ส่วนใหญ่เขา
เมื่อไหร่มันจะได้
คนที่มีเงินเนี่ยบอกเลยว่าก็คือคนบ้าๆเนี่ยแหละเนี่ยมาฮะต้องคิดต่างจากคนอื่นผมก็เหมือนกันในขณะปลูกอยู่แถวบ้านนะ
ไอ้นี่เขา
อาจารย์ปลูกอะไรผมปลูกพยุงโอ้เมื่อไหร่มันจะได้ขายแล้วเงินจะใช้ยังไงทำไมไม่ปลูกยางยางมันเยอะแล้วมีแต่ผมจะล้มยางผมบอกว่าผมล้มยางผมปลูกไม้เศรษฐกิจดีกว่านะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ให้ความอบอุ่นใจ แต่ก็เตือนเกษตรกรนะฮะหลายๆที่หลายๆทั้งประเทศเลยเป็นห่วง ในเรื่องของการไปซื้อกล้าพันธุ์ซื้อในสิ่งที่มันถูกต้องเถอะนะครับอาจจะลงทุนนิดหน่อยแต่เราก็เหมือนกับซื้อของที่ถูกต้องตามกฎหมายเป็นธรรมดาเรื่องของหนีภาษีเข้ามาในประเทศใช่ไหมมันก็ถูกปั๊บแต่นี้อย่าลืมว่าเรื่องไม้นะคุณต้องทำให้มันถูกต้องแต่ทีแรก
มี ครับ
ไม่ใช่ว่าปลูกไปแล้วค่อยไปขึ้นทะเบียนนะขึ้นไม่ได้ฮะมันไม่มีเอกสารคุมเขาจะไปตัดจากยอดไหนจริงไหมฮะอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับเรื่องใหญ่มากเลยต่อไปมีปัญหาแน่นอนแล้วบางคนบอกว่าอาจารย์แล้วพื้นที่ที่เป็นภปท5ปลูกได้ไหมผมไม่ให้ปลูกบอกเลยปลูกในที่ดินกรรมสิทธิ์นะครับ
ใช่
ปลูกในที่โฉนดที่นส3ปลูกในที่อะไรสปกก็ปลูกได้นะครับสปก
มันจะได้ไม่มีปัญหา จะได้ไม่มีปัญหา
จะได้ไม่มีปัญหาครับเพราะไม้พวกนี้เมื่อปลูกไปแล้ว3ปีถึง5ปีเราเริ่มขึ้นทะเบียนแปลงปลูกแล้วนะ แต่ผมก็แนะนำให้ขึ้นปีที่4ก็ได้นะครับเพราะว่าเราต้องเช็คต้นไม้ที่มันคงอยู่ต้นไม้ที่มันรอดตายละ
แต่มันรอดตายแล้วมันมีกี่ต้นเนาะ
ครับ ใช่วันที่เอามาเราอาจจะเอามา100ต้นแต่ณวันที่3ปีหรือ5ปีเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่
ใช่
เราก็ต้องแจ้งใหม่ยิ่งข้าราชการยิ่งที่บ้านเราเนี่ยเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยนะครับควรจะวางแผนอะไรในอนาคตให้ตัวเองบางทีเกษียณมาแล้วจะไปทำธุรกิจก็ไม่ไหวละจริงไหมฮะถ้าปลูกก็ปลูกตั้งแต่ตอนทำงานอยู่นี่แหละสุดท้ายเราก็
ใช่ นั่นแหละผมคิดอย่างนั้นแหละว่าเออตอนมีแรงอยู่ก็ปลูกต่อไปก็
สุดท้ายมันจะเลี้ยงดูเราไงวันนี้เราดูเขานะวันนี้เราดูต้นไม้นี่ไงฮะแต่ผมเชื่อว่าทั้งเฮียทั้งเจ๊สบายแล้วครับผมว่าแค่300ต้นในการเงินก็มหาศาลละ
ใช่
มีแต่จะเลือกตัดด้วยซ้ำนะครับเลือกตัดปีนี้จะใช้เงินเท่า500,000เนี่ยตัดแค่ต้นไม้ไม่กี่ต้นก็ได้แล้วจริงไหมฮะ
ครับ
ก็ประมาณนั้นเพราะ มันอยู่ที่การวางแผนนะแต่คนเราไม่ชอบการรอคอยถ้าคนอื่นๆอย่างเช่นคนที่มีเงินทุนนี่ก็คิดยากก็เข้าใจอยู่ครับผมบอกว่าปลูกต้นไม้เนี่ย ปลูกแค่ต้น2ต้นก็โอเคนะ
ได้ปลูก 10ต้นก็ได้20ต้นก็ได้
บางทีเรา กินเหล้า
ถ้าเรามองเป็นผลกำไรรายวันมันก็เป็นไปได้ยาก ถ้าเรามองให้เขาเป็นสินทรัพย์ในอนาคตมันก็
ใช่ใช่
ใช่
นั่นแหละฮะ
เราก็จะมองแบบมีความหวังมากขึ้น
ครับครับใช่ใช่ แต่อย่างน้อยเราก็มีทุนอ่ะ เราก็มีทุนบอกอย่างน้อยมันเป็นเหมือนเงินออมให้เราอ่ะพวกต้นไม้เนี่ยนะฮะยังไงก็ได้ขายนะฮะ
ใช่
ดีไม่ดีถึงวันนั้นมาอาจจะมีคนมาตัดราคาบริษัทก็ได้ นะครับแต่อย่างน้อยก็คือให้อุ่นใจบริษัทเราเอาทั้งหมด นะครับเราก็คงไม่มากดขี่เกษตรกรหรอกเรื่องของราคาครับเราก็ต้องพูดตามความเป็นจริงนะครับตามท้องตลาดอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ก็ช่วยๆกันพื้นที่บริษัทก็ปลูกไปเยอะเหมือนกันไม่ใช่ว่าเราไม่ปลูก คนหลอกกันมีไม่มีทุกวันนี้ หลอกกันเยอะด้วย ขายกล้าอังกูขาย10 บาท15 บาทอย่างเงี้ยครับไม่ต้อง มีคนหลายๆคนไปเม้นที่เพจนะวันนี้ผมเห็น ว่าไม่ต้องใช้เอกสารอะไรรับรองหรอกเนี่ยฮะ แปลว่าคุณกำลังจะหลอกเขาหรือเปล่าแล้วสุดท้ายเขาจะขึ้นทะเบียนยังไงนะครับตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องของกล้าเถื่อน นะครับผมว่าซื้อให้มันถูกต้องเถอะราคาอาจจะสูงขึ้นมาหน่อยก็ตามบัตเจ็ตตามทุนเหมือนของที่มีภาษีครับใช่ไหมฮะประมาณนั้น
ครับใช่ บริษัทก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเนาะประมาณนั้นแหละ
ใช่ใช่ทั้งลูกน้องทั้งอะไรครับเราก็พอเลี้ยงลูกน้องเชื่อไหมบริษัทแล้วโควิดเนี่ยเราไม่เคยเอาลูกน้องหรอกนะเราพยายามดูแลลูกน้องทุกคน นะครับก็บอกว่าจุดประสงค์หลักของเราจริงๆเนี่ยเราต้องการไม้ที่ส่งออกเป็นรายใหญ่ที่สุดในประเทศด้วยซ้ำ นะครับประเด็นอยู่ตรงนั้น
ผมก็อยากให้คน ข้างๆไร่ข้างๆปลูกแต่เขาไม่เปิดใจ
กว่าเขาจะคิดได้นะฮะคนที่ไม่เปิดใจวันนี้นะกว่าจะคิดได้ก็คือสายละเขาขายกันไปหมดแล้วฮะตัวเองเริ่มจะลงปลูกใหม่เนอะฮะ เพราะมันต้องรอ10 กว่าปีอะนะครับ10 ปีกว่าจะได้ขายไม้นี่มันก็ไม่ธรรมดานะครับ
ใช่
ก็ศึกษา ถ้าเรามีพอมีธุรกิจเราก็ทำพืชแบบผสมผสานที่จะมีรายได้อย่างเงี้ยผมว่า
ใช่ก็ต้อง เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปูเลี้ยงปลาไปก็ได้ประมาณนั้น
ใช่ ครับครับประมาณนั้น
ครับ
นะครับผมก็บอกเลยว่ามีความสุขที่ได้เริ่มได้ออกมาเยี่ยมลูกค้า
ครับ
นะฮะก็กลัวลูกค้าลืมหน้าตาผมไปละนะฮะช่วงนี้ก็ไปเวียดนามไม่ได้ที่จริงเนี่ยบริษัทก็จะจัดทริปของเวียดนามเนี่ยนะฮะเมื่อมันติดโควิดก่อน
<laughs> ผมดูประจำดูคลิปอาจารย์กฤษดาดู
ครับครับ
ก็ดูไปเยี่ยม
อย่างน้อยผมก็วันเวลาราชการก็สอนหนังสือครับที่ไม่ได้ออกเยี่ยมก็เรามาก็ช่วงวันหยุดนะครับวันหยุดราชการบ้างเสาร์อาทิตย์บ้างนะฮะเอาลูกค้าที่ไหนโซนใกล้ผมก็พยายามจะไปให้ทุกสวน นะครับอย่างน้อยก็ได้อุ่นใจเราก็เหมือนเป็นพันธมิตรกัน ท่านปลูกให้เราเรามีหน้าที่คือทำการตลาดให้นะครับเพราะเราเป็นคนแนะนำอย่างน้อยก็เราไม่ได้ทิ้งลูกค้าของเราอยู่แล้วนะครับ
ครับ
มาวันนี้ก็ เฮียก็น่าจะโอเคก็น่าจะมีกำลังใจดูแลต้นไม้มากขึ้นกับเจ๊เนาะเหมือนเป็นเงินฝากเราไว้ นะครับของผู้จัดการปอนก็800ต้นถ้าไปก็ไปเยี่ยมได้อยู่ขอนแก่นนะฮะ ของผู้จัดการปอนก็ลงไป800ต้นเหมือนกัน
ก็เลย
นะครับก็น่าจะปลูกได้ประมาณ2ปีละครับ ครับก็คลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับให้ความเชื่อมั่นถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่ผมยังไม่ได้ไปเยี่ยมนะครับก็
อะไรนะครับ ครับ
อยากให้ไปเยี่ยมแล้วไปติดตามนะครับอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงก็ต้องขอโทษนะครับขอโทษอภัยของลูกค้าที่ รับต้นไม้จากบริษัทไปปลูกแล้วนะครับก็ให้ความมั่นใจยังไงก็ผมก็จะพยายามนะครับ
อ๋อ อีก โทรอีกเบอร์หนึ่งนะครับอีกเบอร์ลงท้ายด้วย 59เด้อ
on tour นะครับทั่วประเทศนะครับ
ครับผม
ไปวันหยุดราชการนะครับไปเสาร์อาทิตย์บ้างหรือวันหยุดราชการเนี่ยผมเริ่มไล่ออกละโควิดก็ซาซาละได้คนละ2เข็มกันละเนาะ
ครับ <laughs> ได้สองเข็มแล้ว
ก็เดี๋ยวจะมีการ boost เข็ม3ในเดือนธันวานะเฮียฝากอะไรไหมฮะเจ๊จะฝากอะไรไหมฮะกับผู้ชม
<laughs> อ๋อก็ฝากว่าอยากให้ปลูกกันนะครับเพราะว่าเป็นไม้เศรษฐกิจเนาะ
ครับตัวใหม่
อย่างน้อยๆก็เป็นร่มเป็นเงาแถมมี ถ้ามันโตเนาะอาจจะมีรายได้เข้ามาครับ
รายได้เข้ามา ก็เป็นกอบเป็นกำก็จะมาดูแลได้ตอนชีวิตบั้นปลายของชีวิตน่ะเราก็ควรใช้เงินเที่ยวละ
มี ใช่ ครับ ทางบริษัทก็รับประกันซื้อคืนทุกต้น
รับประกันครับซื้อคืนทุกต้น
ครับ
คลิปนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ผมก็จะพยายามนะครับออกเยี่ยมลูกค้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผมก็จะเริ่มไล่ออกนะครับไป on tour ทุกแปลงที่เป็นลูกค้าของบริษัทนะครับเพิ่ม และก็เริ่มไล่ recheck ต้นไม้ทั้งหมดละเพื่อจะทำฉบับรายงานต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ปีหน้ากรกฎาเนี่ยแปลงนี้ก็จะเริ่มขึ้นทะเบียนแปลงปลูกให้
ครับ
นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรหรอกเดี๋ยวอันนี้ทางบริษัทดำเนินการนะครับให้มันเป็นไปตาม ข้อของกฎหมายนะครับต่างๆนะครับ ก็อุ่นใจได้ไม้พันธุ์จากบริษัทเรานะครับ คลิปนี้ก็ ถ้ามีอะไรถ้าอยากมาดูมาขอความรู้ มาขอคำแนะนำมาดูแปลงได้ก็โทรหาเฮียได้นะครับที่เบอร์อะไรครับเฮียฝากเบอร์มัน
ได้ครับได้ ครับ 098 324 3228ครับ
ครับ098
324
324
3228ครับ
3228นะครับ หรือเบอร์โทรเข้ามาถามเฮียได้นะครับ ถ้าบริเวณละแวกใกล้นี้นะฮะ
ครับอยาก
วางแผนอนาคตนะครับ เป็นเงินออมให้กับลูกหลานเรา แล้วก็ให้กับตัวเองด้วยนะครับ
ใช่ ใช่
เราจะได้เที่ยวอย่างมีความสุขไงบ้านปลายกลับมาก็ตัดไม้ขายนะครับ มีผู้รับซื้อให้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ฝากคุณพี่ดูแลต้นไม้ให้ทางบริษัทด้วย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ